สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้นะครับท่านสดๆร้อนๆเลยครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ แต่ก่อนอื่น ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญครับกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับท่านเพื่อที่จะได้ให้ผมมีกำลังใจหาเหรียญที่ผลิตน้อยๆมาให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านได้ดูและได้ชมนะครับท่าน เป็นไงบ้างครับพี่น้องได้กลับบ้านกลับช่องกันไหมต่างจังหวัดนะครับท่านส่วนสำหรับผมแล้วไม่ได้กลับครับ เพราะว่ายังติดงานค้างอยู่นะครับท่านยังไม่เสร็จครับท่านครับก็คงจะเป็นหลังสงกรานต์หลังปีใหม่เมื่อนะครับท่าน เพราะว่าตอนนี้ยังมีปัญหาอยู่นะครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านครับ เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับท่าน ไปบ้านเรามันก็ไม่มีอะไรหรอกครับมันสบายสบายอยู่แล้วสำหรับบ้านเราครับมันอาจจะ มีปัญหา อะไรหรือเปล่ามันไม่มีแค่นั้นหรอกครับท่านสำหรับบ้านเราไม่มีแน่นอนครับไปหาพี่ๆเพื่อนน้องๆพี่ป้าน้าอาของเราทุกคนนี่แหละครับท่าน ไปเจอเพื่อนฝูงเก่าๆอย่างเงี้ยพี่ป้าน้าอาอย่างเงี้ยมีความสุข แต่ขออย่างเดียวนะครับท่านเวลาขับรถ ท่านอย่าดื่ม เหล้าเด็ดขาดนะครับท่านไม่ว่าเบียร์หรือเหล้าหรืออะไรก็แล้วแต่ห้ามดื่มเด็ดขาดเลยนะครับท่านมันอันตรายครับ ผมเป็นห่วงนะครับพี่ๆเพื่อนน้องท่านครับ ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องทุกท่านโชคดีมีชัยตลอดกันทุกคนเลยนะครับ เรามาดูเหรียญนี้ดีกว่าครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ.อะไร จำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่ และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบ2สีตัวติดนะครับจิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านครับส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่านแล้วบรมรูปพระองค์ท่านไหนดูสิครับเป็นไงบ้างครับสวย คมชัดแจ๋วมากครับไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยนะครับท่านและก็ที่สำคัญไม่มีการสึกหรออะไรเลยครับสำหรับเหรียญนี้ครับสุดยอดจริงครับท่าน มาดูขอบเฟืองครับเหรียญนี้ครับที่ได้มาวันนี้นะครับเนี่ยเป็นไงบ้างครับนี่เหรียญนี้ครับ ขอบเฟืองสลับเรียบนะครับสลับเรียบนะครับเนี่ย รู้สึกว่าจะมีการสึกหรอนิดๆหน่อยๆนะครับท่านสำหรับขอบเฟืองสลับเรียบเหรียญนี้ครับดูไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับดูแบบไหนก็แล้วแต่ครับ หรือว่าโอเคครับคมชัดแจ๋วอยู่นะครับแต่มันก็มีการสึกหรออย่างว่านะครับแต่นิดๆหน่อยๆครับไม่มากมายเลยครับ รอยบุบรอยวี่ตรงกลางไม่มีเลยครับสำหรับเหรียญนี้ครับสุดยอดครับแบบนี้หายากเอาการนะครับกว่าจะเจอได้นี่เล่นเอา ท้อแล้วท้ออีกแทบจะถอยหลังคืนแล้วครับเนี่ย มาดูด้านหลังดีครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรเอ่ย นี่ครับชัดเจนแล้วครับด้านหลังนะครับ ประเทศไทยครับ อักษรเบรลสำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่าน3ตัวชิดกันอยู่ตัวที่4ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่าน เพื่อผู้พิการทางสายตาจะได้เอามือลูบคลำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ พ.ศ. 2547 ครับท่าน 2547 นะครับท่านไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากนะครับสำหรับปี 2547 เนี่ย ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับท่าน ต่ำลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุด10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ และอีกจุดหนึ่งตรงนี้ครับ นี่ครับตรงนี้ครับรอยนูนขึ้นมาเจดีย์นี่ครับ เจดีย์ของ รอยนูนของเจดีย์วัดอรุณนี่ครับรู้สึกว่าจะมีการสึกหรออยู่นะครับเนี่ยครับ มีแน่นอนครับสำหรับเหรียญนี้ครับ สำหรับปีพ.ศ. 2547 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 62,689,000 เหรียญนะครับท่าน 62,689,000 เหรียญนะครับท่านใช่ครับ 62,689,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UNC นะครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละ100 บาทพอดีพอดีครับท่าน100 บาทนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ30 ถึง 40 บาทเท่านั้นเองนะครับ